ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่โปรไก่เป็นผ้า ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะคุณแม่โปรราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ คุณแม่โปรแล้วค่ะ ค่ะนี่ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ลายจี้เพชรนะคะ สวย ค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นสีขาวงาช้างค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ งานโปรนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ขาวงาช้างนะคะ ลายจี้เพชรค่ะ สวยมากค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็สีธรรมชาติค่ะ สีครีมค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะเน้นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ สีครีมสวยมากค่ะ ลายดอกลาวดีนะคะ ความยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะ เนื้อผ้าสวยงานละเอียดนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ สีครีมค่ะ สวยงามค่ะ โดดเด่นดูดีดูเด่นค่ะ ค่ะ สวยนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ นี่ก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้สีม่วงค่ะ ออกโทนสีม่วงค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เขาเรียกว่าขอก้นหอยล้อมดอกลาวดี ออกโทนสีม่วงค่ะ สวยผืนนี้ก็คลาสสิกดีนะคะ ค่ะ งามค่ะ ดูดีดูเด่นค่ะ ความยาว สอง เมตรกว้าง หนึ่ง เมตรมาตรฐานของผืนผ้า เอาไปงานฝากญาติพี่น้องก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ ฝากญาติค่ะ ค่ะ หรือจะไปเป็นของขวัญของไหว้ก็เหมาะสมค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ นี่ก็สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็สีครีมค่ะ ลายนี้คุณแม่จำเหมือนดอกไม้จีนค่ะ ลายดอกไม้จีนนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ ดอกไม้จีนค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นงาน อันนี้นะคะ สีค่ะ คุณแม่จะเน้นสีธรรมชาติค่ะ อ่า นี่ก็สวยตลอดการงามตลอดปีดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะ อันนี้เรียกว่าขอค่ะ ขอ ขอศิลามณีค่ะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ค่ะ ขาวงาช้างค่ะ ค่ะ เชิงล่างเชิงบนก็ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะเป็นงานค่ะ งานโปรค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะนี่เป็นงานขาวดำค่ะ ท่านไหนอยากได้งานขาวดำไป <coughs> ใส่ออกงานขาวดำก็โทรทักโทรแจ้งคุณแม่เข้ามาค่ะ ลายนาเอ ลายร้อยดาวค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยตามมาค่ะร้อยดาวยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะ ค่ะสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ก็ต้องมี ช้าง ค่ะเชิงล่างเชิงบนประดับ บารมีให้กับท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายนี้ก็คือลายรวงข้าวค่ะสดใสโดดเด่นนะคะนำเงินค่ะสีน้ำเงินนำเงินนำโชคนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะน้ำเงินนำเงินนำโชคค่ะ สวยมากค่ะลายนี้เขาเรียกว่าลายรวงข้าวค่ะ ค่ะโทรทักคุณแม่เข้ามาภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเผื่อความชัดไอ มั่นใจว่าเราทักไลน์นี้ค่ะ add ไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ถ้าเราทำไม่เป็นค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ